เลี้ยงแมวจรครับ เลี้ยงแมวจร คนเอามาปล่อยครับเอามาปล่อยทิ้งไว้ บางทีก็ ขับรถไปไปเจอมัดไว้ในถุงปุ๋ย ตกอยู่ข้างทางไปเห็นนึกว่านึกว่าเขามัดงูหรืออะไรพอ เปิดดูเท่านั้นแหละเป็นแมวแมวแม่ลูกอยู่ในถุงปุ๋ยโอ้ เปลี่ยนกรรมคนเอามาปล่อยทิ้งทำ แย่มากเลย ทิ้งก็ทิ้งไว้หน้าวัดอีก แต่ไม่บอกว่าพิกัดที่ไหน แย่เลยครับแบบนี้ครับโอ้ อันนี้ผมเห็นผม เขาเลี้ยงไว้ครับ ไม่ ปล่อยเขาไปไหนนี่ให้เขากินข้าวให้อิ่ม นี่ครับแมวจรจัด เอามาทิ้งไว้ก็เป็นแมวป่าแมวนาครับอยู่ทุ่งนา ครับก็ได้บุญครับไม่ได้หวังอะไรครับก็คือหวังว่าได้ได้ช่วยเหลือไอ สัตว์เพื่อนร่วมโลกครับเขาก็ ดีครับก็เฝ้า เถียงนาเฝ้าอะไรให้ครับแล้วก็ไล่หนูไล่อะไรให้ นี่ครับ ก็เขามาเฝ้าให้ก็ดีครับนี่เขาก็อยู่เป็นเพื่อน เขากินไว้ครับนี่ลูกเขาที่นี่ สี่ห้าตัวตายไปตัวหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรหมากัด แต่หมากัดตายไปหลายตัวแล้ว ดูครับ เห็นแล้วก็น่าสงสารน่าเวทนาจริงมีคนเอามาปล่อยนี่ไม่ไหวจริงๆเลย นี่ครับผมผมก็ดูแลไว้ครับ มีใครสนใจรับไปเลี้ยงไหมครับสักตัว เอาไปเลี้ยงช่วยกันนี่ครับคนรักแมวครับทาสแมวครับ คนที่รักจริงๆครับ แมวตัวเล็กครับ ก็เอามาให้ชมกัน ตอนนี้ครับผมครับสวัสดีครับ